เป็ดเยอะ
อะไรเห็ด อยากกินเห็ดเหรอ่ะไปเอาตะกร้ามาก่อน
กูจะกูจะก็ไปเอาให้หมดเลย
ใส่ไม่ได้นานก็เลยจะ
ตะกร้าอยู่นู้นเอานู่นตะกร้าอยู่ตรงไปดูตะกร้าก่อนไปไป
ไม่ใช่มันอยู่ตรงนี้นะ
เออเอามา
นี่
ก็ถือมาสิ
โอ้ยถืออะไรก็ถือเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมใส่ พอ พอไปเอาอย่างอื่นด้วย ไปถือไปทางนู้น
นี่อันนี้ก่อน
จะทำเครื่องไหนอ่ะ
มา
เราใส่สมาชิกไม่ได้นะ
นี่ นี่เอาไปไหน อืม เอา
ดูดูอยู่ว่า
อะไรอีกอะ
ป้าแหละเนี่ยดูดู
หนูซื้อไปหนูจะกินไหมในตู้เย็นก็เต็มเลย
มันไม่เต็มเอาไป
ฮะ
หมดจะบ้านไม่ในบ้าน
หัวใจก็ยังมีอยู่เลย เต็มตู้เย็น
มันไม่มี กินหมดแล้ว
มี กินหมดแล้ว
ใช่
อืม
ใครจะไปมีตัวตัวอะไร
หันมาหน้าก่อนดิ
ช้าอะไรก็ไม่รู้
หันมาฝากก่อน มันก็ไม่ต้องเอาเก็บให้หมด
ฝากช่องก่อน
เดี๋ยวไปถึงที่บ้านเดี๋ยวค่อยฝากตอนเนี้ย
ไม่ฝากตอนนี้แล้วก็เก็บซื้อของได้เลย เพราะว่ามันต้อง
อืม
ยังเดี๋ยวเพิ่งไปถึงบ้านเดี๋ยวค่อย
ฝากช่อง ฝากเออ
ฝาก บอกแล้ว
ปิดคลิปปุ๊บก่อนแล้ว
เอา bye bye งั้นอ่ะ
เอาปิดคลิปปุ๊บปิดคลิปเอาเอา
บ๊ายบาย
เอา
เอา
ล้มเลย